ลูกสาวเผยอาการสรพงศ์ชาตรี ป่วยมะเร็งสมอง พ่อไม่ได้บอกใคร ซูบผอมไป เจ็ด กิโล จากกรณีนักแสดงรุ่นใหญ่สรพงศ์ชาตรี ได้เข้ารับการรักษามะเร็งสมอง และได้รับกำลังใจเป็นอย่างดี ท่ามกลางความห่วงใยจากครอบครัว และเพื่อนนักแสดงที่ส่งกำลังใจไปให้ตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้นสำหรับความคืบหน้าล่าสุดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกห้า ขวัญพิมพ์อัปสร ลูกสาวของสรพงศ์ชาตรี เปิดเผยว่า ข่าวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง คุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งมาสักพักแล้ว ตอนนี้รักษาตัวอยู่ อาการดีขึ้นตามลำดับ แต่ด้วยช่วงนี้เป็นช่วงการระบาดโควิด สิบเก้า เลยไม่ได้ไปเยี่ยม ได้แต่ถามผ่านทางญาติ ที่ผ่านมาคุณพ่อไม่ได้บอกใคร เพราะคงไม่อยากให้เป็นห่วงด้านไทด์เอกพันธ์ บันลือฤทธิ์ก็ได้กล่าวว่ามีโอกาสไปเยี่ยมมาครั้งหนึ่ง อาการตอนนี้แข็งแรงดี รักษาไปตามอาการ ร่างกายซูบผอมลงนิดนึง น่าจะผอมลงสักประมาณ หกถึงเจ็ด กิโล แต่แกสู้อยู่แล้ว กำลังใจแกดี ดูจากลักษณะแล้วน่าจะหายวันหายคืน หน้าตาแจ่มใส นั่งปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิตลอด บุญกุศลที่แกได้ทำมา น่าจะทำให้โรคร้ายนี้มันหายไป แรงใจกำลังใจล้นหลาม เหลือเฟือ ภรรยาก็ดูแลอย่างใกล้ชิด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ